ในวันนี้นะครับหัวข้อวันนี้ก็คือความสามัคคีนะครับเมื่อเรามีความสามัคคีเมื่อไหร่นะครับทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพี่ขออนุญาตยกตัวอย่าง มองมานี้ครับ เห็นไหมครับนิ้วมือ มันแยกออกจากกันนะครับ มันแยกออกจากกัน แล้วเราเอาไปสัมผัสกับกำแพงหรืออะไรที่เป็นวัตถุ เรารู้สึกว่ามันจะไม่มีพลังในการต่อสู้เลยจริงไหมเคยพูดแล้วใช่ไหมแต่ถ้าวันหนึ่ง เรารวมพลังกันอย่างนี้ นะครับแล้วเราไปสัมผัสกับวัตถุหรือกำแพงอย่างที่พี่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นครับถึงเราจะแพ้เราก็ไม่เจ็บตัวมาก เราก็มีสิทธิ์อาจจะชนะด้วยเช่นเดียวกันพี่ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับ
นะคะ เอ่อ นักเรียนคำทักทายของคนไทยเนี่ยนะคะนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะนักเรียนก็ถ้าในโรงเรียนนักเรียนก็มีคุณครูสอนแต่ถ้าทั่วไปแล้วนักเรียนไปในสังคมหรือไปทั่วไปนักเรียนก็กล่าวแค่สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะไม่ต้องไป คุณอะไรนะคะนะคะก็เป็นถือว่าเป็นตามตามมารยาทแล้วก็อย่างนี้ เอ่อ